เผยอาการล่าสุดต้อย เศรษฐา หลังป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับอาการไม่สบายของอาต้อย เศรษฐา ที่ล่าสุดอรัญญานามวงศ์ได้ออกมาเผยอาการล่าสุดของสามีโดยได้เล่าให้ฟังว่าพิธีกรถามว่าย้อนไปตอนอาการป่วยเกิดอะไรขึ้นอาเปียกตอบว่ามันเริ่มมาจากสมองค่ะซึ่งเราไม่รู้ตอนเริ่มเป็นทานเลี้ยงกันอยู่พอทานไปได้แป๊บเดียวก็เกิดอาการขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวจะหยิบทิชชู่แล้วมันก็ตกจากมือเราหยิบไม่อยู่ไม่มีสัญญาณอะไรเตือนไม่เคยเจ็บป่วยไม่รู้อะไรดลใจให้เราจับมือเราแล้วปล่อยมือมือเราก็ตกเลยทำอยู่สองครั้งเราก็ค่อนข้างตกใจหันไปบอกคุณต้อยตัดสินใจบอกเขาทำให้เขาดูเขาก็ตกใจไปโรงพยาบาลพอลุกขึ้นเตรียมจะไปเราก็เซ เราก็ยังไม่รู้เพราะเราก็ไม่มีอาการเวียนหัวพอก้าวเดินจะล้มมันทำให้รู้ว่าเราเดินไม่ได้ให้รถมารับหน้าร้านเป็นโชคดีของเราที่มีคนรอบข้างอยู่ด้วยและไปโรงพยาบาลเร็วถามว่าร่างกายขยับไม่ได้เลยหรออาเปียกตอบว่ามันเสียไปเลยค่ะขยับไม่ได้ข้างหนึ่งตอนนั้นตกใจแต่เราไม่ได้กลัวเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายเราดีใจที่คุณหมอบอกไม่ต้องผ่าแต่เราก็แปลกใจทำไมมันเป็นเยอะจังจากวันนั้นจนวันนี้เกือบสิบปีแล้วก็ทานยาและทำกายภาพเราพยายามคิดพยายามหาทางติวเข้มกับตัวเองเลยฝึกการขึ้นลงเดินถามว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปเลยอาเปียกตอบว่ามันรับไม่ได้ตอนนั้นยังมีละครอยู่เลยกองละครก็คอยอยู่ สองสาม เดือนเราบอกอย่าคอยเลยตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเพราะเราเป็นคนที่ทำอะไรอยากทำให้เต็มที่พิธีกรได้ถามถึงอัปเดตอาการของสามีต้อย เศรษฐาระยะสุดท้ายพิธีกรถามว่าอาต้อยดูแลยังไงบ้างอาเปียกตอบว่าจะบอกว่าดูแลก็ไม่เชิงเพราะเขาก็ทำงานเราไปโน่นนี่กันเสมอถ้ามีเวลามีวันหนึ่งคุณต้อยกลับมาจากการทำงานถึงบ้านตะโกนเรียกเราบอกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอเราก็รีบให้เขาไปหาหมอถามว่าคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอาเปียกตอบว่าคุณหมอแค่สงสัยก่อนควรไปสแกนให้ดีกว่านี้มีฟองในปอดแต่ต้องไปดูให้ละเอียดอีกถามต่ออีกว่าหมอฟันธงเป็นมะเร็งในปอดระยะสุดท้ายใช่หรือเปล่าอาเปียกตอบว่าเราแป้วเลยแต่ไม่พูดไม่แสดงออกให้เขารู้ก็รักษาเป็นขั้นตอนไปอาต้อยเขาก็นิ่งๆดูซึมไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเมื่อถามว่าไปให้คีโมมีเอฟเฟกต์กับอาต้อยเป็นยังไงบ้างอาเปียกตอบว่าร่างกายจะไม่สดชื่นทานอาหารไม่ค่อยได้เราคุยกันตลอดให้เขาพยายามทานหาอาหารที่อยากทาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก